อยู่บ้านนี้บ่
มันแกล้งครับมันแกล้งมันมันแกล้ง
อ่าให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าหลัง
เออ FC เพิ่น
ให้เป็นเจ้าคนนายคนคือสิ่งหนึ่งประการใดให้ได้สมพรปรารถนาเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุ
เออ
เออ มันได้ขี้หน่อยไม่ขี้หน่อย
มันคีรียัง
FC FC สามเณรเดี่ยว เอ้ย
ใหญ่
ไอโฟนอะไรอ่ะ
FC น้อย FC รุ่นเยาว์
โอ้โมกัด โอ้ยผมร่วมตั้งใจหลายค่ะหน่อยแต่ว่าเป็นเป็นบุญค่ะหน่อยได้หลายเนี่ย
แต่ว่าย่างหน่อยผลเนาะเดียวเนาะ
นี่ยังบักแซวบ่นี่
โอ้ย
บ่แม่นบักเซี่ยวเด้บอกไปเรื่อย
บักแซว
แต่บ่แต้มโหนกหูเลยยี่ป่าน โอ้ยอยู่บ้านกล้วย กล้วยมันแก้นมาก
เหมือนกับโม ข้าเข้าการน่ะ
แต่ดีตอนนั้นตัวอวยครับล่ะ ห่วงใจห่วงตาที่กัน
จะพบความ จะพบความสุขที่เยือกเย็น
ๆเกือบผมอยู่ไสเนาะเกือบผม
ทายละเด้ ทายละเด้
เออ FC FC รุ่นเยาว์
นี่ของไหวโอ้
บ่แม่น
ของเพิ่น
เกือบของผมมันอันอยู่พูนอยู่อยู่บ่อนกุฏิอาจารย์บุญยางผมบ่ได้สวมมานำ
โอ้กุฏิพุ่น
แม่น อ่าโยมห่วยมันก็กลับซ้ำ
วันที่เก้านะวันจันทร์อย่างแรก มาทางขึ้นคือที่เกาหลีถึงก็เก้าวันเสาร์นั้น เดี๋ยวโทรศัพท์ก่อน โทรศัพท์ก่อน
วันที่เก้า
โอ้สองขวดเลยบ่
ครับ
บำรุงคักแท้
ครับทุกวัน
ทุกวันวันละสองขวด
ครับบางทีก็เป็นแบรนด์ครับ
เอออาจารย์อาจารย์บุญยัง
อาจารย์ท่านหลวงพ่อครับ
ไม่งั้นไม่มีแรง ไม่งั้นไม่มีแรงเทศ
เดียว
ว้า
ถวายเพียงเดียว
กินลังนกสองขวด
เออร่างนกสองขวดมีแห้งเทศได้เบิดคืนแล้วเดียวเอ้ย
ขาหน่อยการแน่ขาหน่อยสิได้อวยเมื่อโอ้ ผู้ใดเอามาก็พูดมาใส่วะ
เออ
สาธุโอ้ยดีใจเลยโอ้ยสาธุสาธุสาธุ
เออโอ้ยหนอจะเป็นเด็กของฝากคือครับ
แห้งมีแห้ง
ให้ไปฝากผู้เฒ่าเด้
ฝากคุณหาแล้วเน่ให้เจ้าของน้ำเน่ เป็นโทรศัพท์สายเห็นนะคนหาดิพอมัน มันมีอันนี้นะ